มีผู้ถามมาอีกว่าสภาวะเนี่ยมันไม่สูงไม่ต่ำ เป็นสภาวะความว่าง มีแสงสว่างมีความสุขหาประมาณมิได้ หลังจากจิตหนึ่งก็คงจะจิตรวมเป็นหนึ่งแล้วสละมั้ง อาการของเราภาวนาถ้าเป็นสมถะภาวนาเรามีสติและสมาธิแล้วจนกระทั่งผ่านอุปจารสมาธิที่ว่ามันวับวับแวมแวม นะมันกึ่งที่จะได้เข้าถึงฌานเข้าถึงอัปปนาสมาธิแล้วที่จิตที่จะรวมตัวเป็นหนึ่ง เป็นอุปจารสมาธิพอเข้าถึงฌานก็เริ่มมีวิตกวิจารปิติสุขเอกคตา ถ้าเราภาวนานะ ถ้าเราดูลมหายใจก็เห็นลมหายใจโดยที่ว่าไม่ออกไปนอกแล้วสติไม่ออกนอกอยู่กับองค์ของลมหายใจเข้าออก โดยมีวิตกวิจารอยู่กับลมนั่นแล้วก็มีปีติสุขเอกคตา อันนี้เราก็มีวิตติปีติอันนี้อาจจะเป็นแสง แสงสว่างก็เป็นปิติ แล้วก็มีสุขเอกคตา ถ้าละวิตกวิจารได้หรือก็เป็นจิตเหมือนกับว่างว่างจากลมว่างจากอะไร ปล่อยวางซะได้นะก็เข้าสู่ฌานสองละวิตกวิจารเหลือปีติ อาจจะเป็นแสงสว่างแล้วก็มีความสุขที่หาประมาณไม่ได้ เอกคตาจิตจิตรวมเป็นหนึ่ง ฌานสามเนี่ยถ้าละปิติได้เหลือก็เหลือสุขเอกคตา มีแต่ความสุขกับเอกคตาถ้าฌานสี่ก็ละสุขได้เหลืออุเบกขาเอกคตาก็เฉยเฉย อันนี้มันก็มีว่างสูงขึ้นไปอีก สภาวะของว่างไปสู่ อรูปฌานสี่ นี่อากาอากาศเป็นอารมณ์ ว่างเวิงว่างเอาอากาศเป็นอารมณ์ แล้วก็เดินสายจิตว่างไปอีกเนี่ยมันก็ละอากาศซะได้ก็เหลือ วิญญาณัญจายตนะละวิญญาณซะได้ เหลืออากินจัญญายตนะละอากินได้เหลือเนวสัญญาละเนวสัญญานาสัญญาได้ด้วยต้อง ต้องละด้วยพระไตรลักษณ์ อันนี้ถ้าจะละเนวสัญญานาสัญญาต้องละด้วยพระไตรลักษณ์เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้ว ต้องตัดอุปทานให้ได้ลบสัญญาล้างสัญญาให้ได้ด้วยสัญญาเวทยิตานิโรธ มันถึงจะว่างอย่างแท้จริง อันนี้ว่างจากอากาสานัญจาแต่มันก็ยังมี วิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะมันต้องว่างให้หมด แต่ว่างที่ว่าเมื่อจิตเนี่ยมันเป็นกลางกลาง สภาวะเนี่ยไม่สูงไม่ต่ำสภาวะเนี่ย มันว่าง มีแสงสว่างสุขหาประมาณไม่ได้ น่าจะจัดอยู่ในการ ขององค์ฌาน ถ้าละวิตกวิจารจะได้เหลือปิติสุขเอกตาปิติก็มีแสงสว่างได้เพราะว่าปิติเนี่ย มันมีหลายชนิดที่มีโอภาสนิมิตนิมิตแสงสว่าง แล้วก็มีความสุขเหลือล้นเอกคตาจิต นะถ้าฌานสองนะ ละปิติซะได้ก็เหลือสุเอกัคตาเป็นฌานสาม อันนี้ก็ลองพิจารณาดู นะถ้าจะปฏิบัติแค่สมถะก็จะเกิดอารมณ์ลักษณะอาการอย่างนี้ถ้าวิปัสสนาจะเห็นแต่ความแห้งแล้งเห็นทุกข์กับความดับทุกข์แค่นั้นเอง จิตมันจะว่างจะวางจะดิ่งจะนิ่งจะเฉยจิตจะรวมจะอะไร นะถ้าเป็นสายวิปัสสนาล้วนเขาจะจัดว่าเป็นมิจฉาสมาธิหมดมันไม่ใช่ทางที่จะพ้นทุกข์ มันเป็นทางที่ทำให้ไปติดอัตตาติดความสุข แต่ถ้าเราต้องการเจริญแค่สมถะเราก็จะได้พบกับสิ่งเหล่านี้จิตใจของเราที่มันฟุ้งซ่านวุ่นวายเราก็รวมเข้ามา มันจะได้มีพลังพอมีพลังมากๆเข้าก็จะเกิดปิติ เกิดแสงสว่างโอภาสขึ้นมามีจิตรวมที่เป็นหนึ่ง นะมีพลังจิตมีจิตที่สมบูรณ์สุขภาพกายสุขภาพใจมันสมบูรณ์แต่ว่ามันไม่เที่ยง เดี๋ยวมันก็สลายไป ถ้าเราเจริญวิปัสสนาเราก็จะเห็นความเกิดดับเร็ว แล้วก็จะไม่ยึดสิ่งเหล่านี้แล้วก็จะปล่อยวละปล่อยวางไปสู่ความว่างที่แท้จริง นะซึ่งเห็น สิ่งที่มาปรุงแต่งตามตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป นะเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา นะเห็นเป็นสักแต่ว่า